หลังจากพบรอยเท้าประหลาดพ่อมีจึงพาชายฉกรรจ์กลับหมู่บ้าน เพื่อเตรียมพิธีขอขมาป่าแต่ชายหนุ่มชื่อต่ออายุ 20 ต้นๆจิตใจคึกคะนองไม่เชื่อเรื่องผีเขาแอบคว้าดาบปลายหอกและคบไฟออกติดตามรอยเท้า เข้าไปในป่าลึกเพียงลำพัง ค่ำคืนนั้นท้องฟ้ามืดสนิทไร้แม้แสงจันทร์มีเพียงเสียง จิ้งหรีดกับนกกลางคืน ดังแทรกสลับกับเสียงลมพัดวังเวงต่อเดินไปตามรอยเท้า จนได้ยินเสียงหญิงสาวร้องไห้แผ่วเบาแว่วมาจากพงหญ้า เขารีบสาวเท้าเข้าไปก็พบหญิงสาวร่างบอบบางใส่ผ้าซิ่นเก่าๆ ผมยาวปรกหน้านั่งกอดเข่าข้างลำธารสะอื้นเบาๆร้องไห้อย่างน่าสงสาร หญิงสาวเอ่ยเสียงสั่น ช่วยข้าด้วย ข้าหลงป่าหาทางกลับบ้านไม่เจอ ต่อวางคบไฟลงก้มจะประคองเธอขึ้น แต่เมื่อเธอเงยหน้าช้าๆแสงไฟส่องให้เห็นดวงตาสีแดงฉานแววตาเต็มไปด้วยความกระหายมุมปากเผยให้เห็นเขี้ยวยาวแหลมเหมือนสัตว์ป่า ทันใดนั้นร่างบางๆของหญิงสาวแปรเปลี่ยนต่อหน้าต่อตาเสียงเนื้อกระดูกแตก ดังกรอบแกรบก่อน จะกลายเป็นเสือโคร่งตัวมหึมาลายพาดกลอนสะท้อนเงาในแสงคบเพลิง มันคำรามก้องป่าดวงตาแดงจ้องเขม็งต่อชักหอกขึ้น ตั้งท่าแต่ยังไม่ทัน ขยับเสือสมิง ก็กระโจนใส่เสียงกรีดร้องสุดท้ายของต่อสะท้อนก้องในความมืดก่อนทุกอย่างกลับเงียบสงัดอีกครั้ง เหลือไว้เพียงรอยเท้าคนแปรเป็นรอยเท้าเสือที่ฝังไว้บนดินเปียกๆข้างลำธาร